สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลองวันอาทิตย์ อยู่วัดเหมือนเดิมอันนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆคะน้ำมันกำลังมานะคะ ช่วยภาวนาอย่าให้มันขึ้นมาท่วมกรงเด็กๆนะคะเนี่ยเพราะว่าน้ำมัน เยอะแล้วค่ะเหลืออีกนิดเดียวเองเห็นไหม นะหวังว่าคงไม่ขึ้นมาท่วมเด็กๆนะน้ำมันเต็มสระแล้วนะคะ แล้วมันไม่มีที่ระบายไปไหนอะค่ะมันก็ถ้าท่วมน้ำเต็มสระก็คือท่วมเลย นะคะฝากเป็นกำลังใจ ให้พี่และเด็กๆด้วยนะคะ อย่าให้น้ำท่วมเลยแค่นี้ก็ลำบากจะแย่อยู่แล้วอะค่ะ อ่านี่ก็เสร็จแล้วก็เวลากลับบ้านแล้วเนาะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะที่รังสิตอะไม่มีวันไหนไม่ตกอันนี้ก็ตกแรง ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะพาเด็กๆหาหมอ นะคะสี่ตัวนะคะป่วยกันขยันป่วยกันจังเลยเด็กๆนะ เออเดือนหนึ่งสี่ห้าพันเลยค่ะค่าหมอเนาะ